Good morning, ladies and gentlemen. 你好 เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ผมเด็กชายชีวธันย์ บุญประกอบ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/3 โรงเรียนผดุงวิทย์ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ท่านคณะกรรมการทุกท่านครับ เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เป็นชีวิตในวัยเรียนของเด็กชายคนหนึ่ง ที่มีชื่อว่าต้นกล้า ชีวิตของต้นกล้าจะเป็นอย่างไรนั้น ขอเชิญทุกท่านติดตามผมมาเลยนะครับ ไปกันเลย Let's go ต้นกล้า เด็กผู้ชายที่มีรูปร่างสมบูรณ์ ผิวขาว คนช่างพูดช่างเจรจา ครอบครัวของต้นกล้ามีฐานะปานกลาง พ่อแม่มีอาชีพทำสวน ในสวนจะปลูกผลไม้หลายอย่าง เช่น ส้ม เงาะ ทุเรียน มังคุด และปลูกผักสวนครัวแซมไว้ในสวนผลไม้ด้วย ครอบครัวของต้นกล้า มีพ่อ มีแม่ ปู่ ย่า และต้นกล้า ปู่กับย่าก็จะช่วยทำงานเล็กๆน้อยๆคือ ให้อาหารเป็ดและให้อาหารไก่ โอ้ มากินข้าวเร็วพวกไก่ทั้งหลายมาเร็วมาเร็ว มากินข้าวเร็วมาเร็วมาเร็วมากินเร็วมามากุ๊กกุ๊กกุ๊กมาเร็วมาเร็ว และปู่กับย่าก็จะช่วยกันกวาดลานบ้านอีกด้วย มีอยู่ครั้งหนึ่ง ในขณะที่ต้นกล้ากำลังกินข้าวอยู่นั้น คุณแม่ก็ได้เอ่ยกับต้นกล้าว่า เอาละต้นกล้า ถ้าต้นกล้ากินข้าวอิ่มแล้วนำจานไปเก็บและล้างได้นะลูก ได้เลยครับแม่ ล้างจานให้สะอาดด้วยนะลูก ได้เลยครับพ่อล้างจานสะอาดทุกวันอยู่เลยครับพ่อ ต้นกล้าพูดพลางยิ้มให้พ่อกับแม่ได้เห็นและได้ฟัง ในระหว่างที่ต้นกล้ากินข้าวนั้น ต้นกล้าก็จะดูข่าวบ้านเมืองจากทีวีไปด้วย มีอยู่วันหนึ่ง ในขณะที่ต้นกล้ากำลังดูข่าวสารนั้น ต้นกล้าก็เหลือบไปเห็นข่าวการสู้รบระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชา ด้วยความสงสัยของต้นกล้า ต้นกล้าจึงถามพ่อว่า เอ๊ะพ่อครับทำไมประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาต้องสู้รบกันล่ะครับผมสงสารทหารไทยกับชาวบ้านนั่นเลยครับ ที่เขาต้องมาบาดเจ็บและเสียชีวิต ต้นกล้าพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าและมีน้ำตาคลอ พ่อได้อธิบายสาเหตุของการสู้รบให้ต้นกล้าได้ฟัง แล้วถามต้นกล้าว่า ต้นกล้าสงสารทหารไทยกับชาวบ้านแล้วลูก แล้วต้นกล้ารักประเทศไทยของเราไหมล่ะลูก รักสิครับพ่อ รักมากด้วย คุณครูเคยเล่าให้ผมฟังครับว่า บรรพบุรุษไทยของเราต่อสู้กับข้าศึกที่มารุกราน และได้ต่อสู้แบบประชิดตัว ท่านได้เอาเลือด เอาเนื้อ ยอมแลกกับแผ่นดินนี้เอาไว้ ให้ลูกหลานได้อยู่ต่อไปครับพ่อ ผมกับเพื่อนๆที่ฟังแล้วเกือบจะร้องไห้เลยครับ คุณพ่อก็ได้โอบต้นกล้าและถามต้นกล้าหนึ่งคำถามว่า โอ้โอ้นะลูกไม่เป็นไรนะ แล้ว ต้นกล้า พ่อขอถามต้นกล้าอีกหนึ่งคำถามได้ไหมลูก ได้สิครับพ่อ ต้นกล้ารู้ไหม ธงชาติไทยของเราน่ะ มีอยู่กี่สีลูก ฮ่า พ่อครับทำไมพ่อถึงถามง่ายจังธงชาติไทยเนี่ยก็มีอยู่3สีไงครับพ่อ สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ ทั้ง3สีรวมกันเรียกว่าธงไตรรงค์ครับพ่อ เก่งมากเลยลูก และในระหว่างที่คุณพ่อและต้นกล้ากำลังคุยกันนั้น ปู่กับย่าก็เอ่ยขึ้นว่า อ้าวอ้าวสองพ่อลูกมัวแต่คุยกันนั่นแหละเดี๋ยวต้นกล้าก็ไปลืมสายเอาหรอก ไม่สายหรอกครับปู่กับย่าผมไปโรงเรียนทันเวลาทุกวันได้เคารพธงชาติร้องเพลงชาติสวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาที่หน้าเสาธง อยู่ที่โรงเรียนทุกวันครับ และอีกอย่างผมช่วยคุณครูทำความสะอาดห้องเรียนและบริเวณโรงเรียนด้วยนะ เยี่ยมเลยต้นกล้าแต่ต้นกล้าจะต้องทำแบบนี้ตลอดไปนะลูก ได้เลยครับ เอาละต้นกล้าถ้าต้นกล้าเตรียมตัวเสร็จแล้วก็บอกพ่อนะลูกพ่อจะได้ไปส่ง ได้เลยครับพ่อพ่อรอผมสัก10 นาทีนะครับ หลังจากที่ต้นกล้าเตรียมตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้น ในระหว่างการเดินทางไปโรงเรียนของต้นกล้าคุณพ่อก็นึกอยากฟังต้นกล้าร้องเพลงขึ้นมาจึงบอกกับต้นกล้าว่า เอ๊ต้นกล้าครับพ่ออยากฟังต้นกล้าร้องเพลงจังเลยต้นกล้าจะร้องได้เพราะไหมเนาะ เพราะสิครับพ่อพ่อฟังนะเพลงที่ผมชอบมากๆนี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตายที่ตรงนี้ยืนปกป้องปฐพีเพื่อลูกหลาน เลือดแหลกเลือดใจแหลกใจมาเนิ่นนานขอสาบานจะปกป้องแผ่นดินไทย ร้องได้เพราะมากๆเลยลูก เอาละต้นกล้าใกล้จะถึงโรงเรียนแล้ว งั้นเดี๋ยวพ่อจอดส่งต้นกล้าตรงนี้เลยนะ ได้เลยครับพ่อ ถึงโรงเรียนแล้วผมเข้าโรงเรียนก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับพ่อ ต้นกล้ายกมือไหว้พ่อแล้วเดินเข้าโรงเรียนอย่างมีความสุข กล่าวทักทายเพื่อนๆและคุณครู ในระหว่างที่ต้นกล้ากำลังจะลงไปเข้าแถวนั้น ต้นกล้าก็บอกกับเพื่อนว่า นี่ทุกคนเราจะมาท่องบทกลอนที่จะท่องกันอยู่ประจำไหม ได้สิต้นกล้าเรามาท่องกันเลย แผ่นดินนี้มีชื่อว่าเมืองสยาม เลื่องลือนามก้องไกลไปทั่วหล้า เพราะเรามีองค์พระมหากษัตรา และบรรพบุรุษผู้กล้ารักษาไว้ให้เรา มาเถิดเพื่อนมาร่วมกันรักษาไว้ ให้เมืองไทยคงอยู่เพื่อลูกหลาน เคารพธงชาติไทยที่มีมายาวนาน ร้องเพลงชาติให้ดังกังวานนะเพื่อนเอ่ย เป็นยังไงกันบ้างครับ ท่านคณะกรรมการ เรื่องราวชีวิตของเด็กชายต้นกล้า เด็กชายที่รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ของเราเป็นอย่างมาก และเติบโตอย่างมีคุณภาพ ผมในฐานะเด็กชายตัวน้อยคนหนึ่ง ขอฝากให้คณะกรรมการทุกท่าน รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ของเราไปพร้อมกับผมและเด็กชายต้นกล้าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ